สวัสดีครับสำหรับท่านไหนครับที่กำลังมองหาครับของดีๆครับไว้ตกแต่งบ้าน วันนี้ครับผมอยากขออนุญาตแนะนำนี่เลยกับการพิมพ์ภาพนะฮะลงอะคริลิกครับด้วยหมึก ยู วี นะฮะแล้วก็มีการเขาเรียกได้ว่าให้ความคงทนแล้วก็ความสวยงามครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยนะฮะเราสามารถนำภาพของเราครับ มาทำเป็นภาพสวยๆแบบนี้ได้ครับ ด้วยตัวของอะคริลิกนะฮะที่มีความคงทนครับและทำให้สีสดใหม่เสมอครับด้วยหมึก ยู วี ครับเรามีหลากหลายขนาดครับอันนี้สำหรับท่านไหนที่สนใจครับมากันได้เลย ไม่ว่าจะเป็นรูปส่วนตัวครับเวลาคุณไปเที่ยวต่างประเทศ หรือจะเป็นภาพครอบครัว รวมไปถึงครับภาพ Presentation ครับเรามีตั้งแต่ไซส์เล็กๆครับตั้งโต๊ะตั้งเก้าอี้ทำงาน ตั้งโต๊ะทำงานได้เลย หรือท่านไหนอยากได้ไซส์ใหญ่ ๆ แบบนี้ครับซึ่งเรานะฮะใหญ่สุดเลย หนึ่งจุดสอง นะฮะเมตรนะฮะคูณ สองจุดสี่ศูนย์ เมตรนั่นเองนะฮะใครจะได้ภาพใหญ่ ๆ แบบนี้ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ จะเป็นไซส์เล็กไซส์ใหญ่ภาพไหนครับ ท่านสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย หรือถ้าเกิดว่าอยากได้ภาพบุคคลนะฮะเท่ๆแบบนี้ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ